ทางกรุงเทพก่อน ก็เลยมาเล่นกับดีเจ อืม อืมจ้ะไปซื้อยาค่ะ หันมาหาหนูนาก่อนเด้อจ้า มาค่ะ มาค่ะ ฮ่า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  <laughs> มีผักจะรสชาติดีมากนะคะ เอ้า น่าจะกินให้เบิ้งก่อนลงไลน์เด้อค่ะเด้อ อ่ะไลน์สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แม่นมเปรี้ยวน่ารักเดี๋ยวหนูนาพาไปดูนะคะ อยู่กับลูกหมา พากันอยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมตัวออกไปนาลุงพลนะคะ มางำผัดไทยที่เราทำค่ะ นี่นะคะ ผัดไทยที่หนูนาทำเอง อืม แต่ว่าเป็นผัดไทยกึ่งสำเร็จรูปเนาะ โอเคนะคะ พอแก้หิวได้อยู่ โห ถ้าได้แตงกวา มากินกับจะอร่อยมากเลยนะคะ ที่นี่แตงกวาถูก อืม อร่อย อืม ผักอะไรก็ไม่มีนะคะ ผัดไทยล้วนๆ คุณแม่ลำพายสวัสดีค่ะ อืม มาค่ะ มากินผัดไทยด้วยกัน อืม อ้ำเลยนะคะ อืม ครัวภาคบ่ายของหนูนากอดออกไปหน้าลุงพลนะคะ อืม หนูนาก็ จะออกไปสองเวลาเป็นหลัก ตอนเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาทำภารกิจส่วนตัวทำกับข้าวไว้ให้น้องหมา ก็ออกไป อือหือ ไปทำเวรนะคะ ทำเวรอยู่ที่ทุ่งนา สักพักหนึ่งถ้ารีบก็รีบมา ถ้าไม่รีบก็อยู่พักหนึ่งอืม เผื่อมีงานอื่นๆทำ นะคะ หลังจากนั้นก็จะกลับมาทำกับข้าวกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ ละลาอยู่นี่นะคะ อืมลำลากับภารกิจที่บ้าน ภาคกลางวันไม่ได้ออกไปเนาะแดดร้อน นะถ้าหนูนาไปลูกหมาไปด้วย พอลูกหมาไปด้วยมันก็จะเป็นปัญหานะคะหมาไปกวนๆเนาะ หมาไปวุ่นวาย หมาไปวุ่นวายหนูนาก็เลย ตัดปัญหา พาน้องหมาอยู่ที่บ้านนะคะ เนี่ยอยู่ที่บ้านกัน ก็กุ้มใจตอนกลางวันนะ ตอนเช้าก็ไปเล่นกันมันสนุกสกปรก ตอนกลางวันตอนเย็น กลางวันพาอยู่บ้าน กลางวันพานอนวันกลางวันที่บ้านเนาะไม่ให้ไปรบกวนที่ทุ่งนาลุงนะคะเผื่อมีเอฟซง เอฟ ซี มา แล้วก็ ตอนเย็นก็พาไปอีกเนาะ เผื่อแม่ เผื่อแม่ลำนี่งานเข้าเลยนะคะเวลาแม่ลำผูกไว้ก็ไม่อยู่นะคะ เอาใส่ตรงนี้ไว้ก็ไม่อยู่เป็น คือเอาไม่อยู่นั่นเองนะคะ นอกจากจะขังไว้บนบ้าน ขังไว้บนบ้านเนาะ ขังไว้บนบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างเลยเนาะเขาถึงจะอยู่นะคะ งั้นตาม อืม ตามช่วงเย็น อ้นอ้วนะคะอ้นอัว อลวน อลหมาน อ่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ อยู่กับน้องหมานะคะ กับลูกหมาจ้าหน้าบ้านดีเดย์นะคะเอาชิมกินให้ดูแล้วนะคะ เอาดีเดย์ก็จะไปนะคะ ไปแต่วันไหนไม่รู้นะคะ ไปเพื่อ ทำงานเนาะ ดีเดย์ก็จะไปเพื่อทำงาน เลี้ยงครอบครัวนะคะ ไปกับครอบครัวไปกันหมดเลย หนูนาก็ น่าจะมีใครมาอยู่เป็นเพื่อนเนาะน้องทัพภูจะมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่นะคะ น้องทัพภูมาอยู่เป็นเพื่อน ได้เป็นเพื่อนกันเนาะ อืม ดูก่อนนะคะ ว่าน้องทัพภูจะอยู่บ้านหลังไหนเนาะ หลังไหน อยู่ยังไง เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ ว่าน้องทัพภูจะอยู่ยังไง มาค่ะกินผัดไทยค่ะ ไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ อืม ไม่กินข้าวเย็นอีก ไม่กินข้าวเย็นอีกนะคะ เพราะว่าชามใหญ่มาก หนึ่งห่อนะคะ อืม เพราะว่า ร้าน ร้านที่อยู่ตรงข้ามไม่ได้เปิดเนาะตั้งแต่หนูนากลับมากับน้องก็ไม่ได้เปิดเลย มาค่ะมาค่ะ อืม อืม กินโชว์ร้อนมาก ยังร้อนอยู่นะคะเปรี้ยวไม่กินข้าวเลยวันนี้ ขอบคุณคุณแม่ลำพายค่ะ มาทีหลังก็หนูนาก็ให้ slow motion ใส่คุณแม่ กับคุณแม่ลำพายก่อนใครจะมาแทนที่บ้านดีเดย์อยู่คะ ยังไม่ทราบเนาะแต่ว่าตอนนี้น้องทัพภูมาอยู่เป็นเพื่อนหนูนาอยู่นะคะน้องทัพภูมาหาดีเดย์ มาเยี่ยมดีเดย์เนาะ ยังไม่กลับเนาะน้องทัพภูไม่สบาย นะคะก็กลับยังไม่ไหวยังอยู่อยู่ค่ะ อืม